สวัสดีครับ ผมอำพลออนทัวร์ครับ ครับวันนี้ วันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เวลาก็ สิบโมงครึ่งนะครับ ผมก็ได้มีโอกาส เข้ามาใน ในเขต ชุมชน ชาวเลนะครับ มีเป็น ชุมชนของชาวเลออก ซึ่งจะทำบ้านเรือนเป็น บ้านติด ทะเลนะครับ ทะเลอ่าวไทย นี่เป็นชุมชนที่พักอาศัยอยู่ แล้วก็อยู่ในเขตตัวเมืองนราธิวาสนะครับเนี่ย อยู่ติดกับ แหล่งท่องเที่ยวคือหาดนราทัศน์นะครับนะครับ นี่เป็นบ้าน ชาวเล แล้วก็มีเรือ ของชาวบ้าน ออกหาปลานะครับนี่เป็นเรือหาปลาทั้งนั้นครับ เป็นเรือกอและ สวยงามครับเรือกอและนะครับ สีสันสวยงามมาก เดี๋ยวครับเป็นเป็นร้อยเป็นร้อยลำนะครับเนี่ย เป็นร้อยลำนะครับ โอ้ จอดยาวไปตาม หมู่บ้านเขานั่นแหละ หมู่บ้านทำบ้าน ติด ริมอ่าวไทยนะ ครับ เรือเขาก็มาจอด จอด มีสีสันสวยงามครับ เรือก็ได้ ช่วงนี้ก็ไม่ได้หาปลากันนะ เข้ามาหยุดตอนเช้าแล้วก็จอด ยาวเลย ครับ ยาวเลย อยู่ในตัวเมืองนราธิวาสนะครับ แต่ก็เป็นชาวชาวเล มีบ้านตาม ครับริมตามชายหาด นี่ก็ เป็นหาดนราทัศน์ตัวนี้ครับหาดนราทัศน์ จนนี้ปิด แต่ตัวนี้เป็น หมู่บ้านของชาวเลก็ก็เลยเอาเรือมาจอดไว้ โอ้เรือลำนี้สวยครับเนี่ย สีสัน สวยเลย นะครับ ตัวนี้ครับเรือเรือลำนี้สวยสวยงามสีสันครับ เป็นสัญลักษณ์ของเรือกอและของสัญลักษณ์ของ จังหวัดนราธิวาสนะครับ ถ้าลงไปใกล้ๆจะได้ถ่ายให้ดูบรรยากาศไอ้ที่เป็นลายลักษณ์ ลายสวยงามนะครับลาย ชาวบ้านเขา มี น่าจะเพิ่งกลับ กลับจากหาปลา ครับ ชาวบ้านหาปลาครับผมก็มาซื้อ เอ่อปลาทะเลแถวนี้นะครับมันจะสดนะครับเพราะชาวบ้านเขาขึ้นจากเรือนี่ก็เอาลงตรงนี้ก็ขายกันตรงนี้ครับ ครับชาวบ้านจอดแล้ว อืม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ